สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ Reaction นะผม วันนี้พี่แฮมจะมา Reaction Official Trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมโหรอกันตั้งแต่ตอนเปิดตัวมานะ Part 2 นะ นี่มันเป็นเรื่องที่เข้าสู่ Part 2 เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เจม Part 1 เนี่ยเริ่มเคลียร์ไปหลายเกือบหมดละ ตอนนี้เข้าสู่ Part 2 นะแต่จริงๆ อาทิตย์นี้จะประกาศ GMM 2025 แล้วเนาะ Part 2 เพิ่งมาเองนะครับผมอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้คือ Part 2 ของซีรีส์วายที่จะมาต่อจาก Kidnap the Series นะครับนั่นชื่อเรื่องว่า Tempo the Series ครับผมหรือ Tempo Heart That Skip the Beat นะครับผมก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ไม่ต้องพูดเยอะ S. William โปรยไปเยอะมากตอนที่ งานแถลงตอน Part 2 นะครับผมแล้วก็โปรยไปใน TikTok เยอะมากนะก็เป็นซีรีส์ที่แบบซีรีส์วายงานของภาพดีทวีสุขนะครับผมเป็นซีรีส์วายที่เอาวง LYKN มาเล่นนะครับผมกับ S แล้วก็เป็นการจับคู่ที่เราว้าวมากๆ นั่นคือวิลเลียมกับ S นั่นเองนะตอนแรกเป็น S วิลเลียมเนาะสุดท้ายกลายเป็นวิลเลียม S อ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเคมี2คนนี้จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะมาคุยกันเรื่องย่อเนื้อหาเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเดากันแล้วก็มาคิดดูว่าเอ้ยตกลงมันจะเป็นยังไงเรื่องราวมันมีอะไรตรงไหนยังไงซับซ้อนอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันกับ Tempo the Series นะครับผม Heart That Skip a Beat นะครับผมงานนี้หัวใจหวั่นไหวแน่นอนปะ
เทม คนที่พี่อยากรู้จักที่สุด คือแกนะ นี่
พี่ต้องการให้เธอตามเก็บ footage member ของทั้ง 5 คน ให้สมกับที่เป็นคอนสุดท้าย
ทำไมถึงเป็นคนสุดท้ายล่ะครับ มึงแม่งปลอมสัตว์อะ
ไม่มีใครอยากทำวงต่อแล้ว แม้แต่บ้านวงที่เคยอยู่ด้วยกัน ก็ไม่มีใครกลับมาเลย
บ้านวงอะ เหมือนยังมีคนกลับไปนะ ต้นส้มจี๊ดอะ มันยังไม่ตาย
พี่เทม ตามพี่ละ
พี่ช่วยผมรวมเพื่อนกลับมาทำวงได้ไหม
จากผู้สร้าง The Shipper and Beauty Newbie
นี่มึงโง่มากนะที่ไม่ให้กูยอมถึงที่อ่ะ
พี่ไปพูดอะไรกับมันอ่ะ มันถึงได้ยอมกลับมาทำเพื่อคนอื่นอีกรอบหนึ่งอะ
เทมอ่ะกำลังฉีกกระดาษหน้าสุดท้าย แล้วเขียนมากับแกทั้งหมดอยู่ไง ตรงนั้นมีแต่แกกับ member เราเป็นคนอื่นนะ
พี่ไม่ใช่คนอื่น
มึงโทรคุยกับเขาทุกคืนอะ มึงชอบพี่เขาหรือเปล่า
เออ
มึงอะต้องฝึกพรางตัวเก่งๆไว้ ถ้าไม่อยากให้คนอื่นจับได้อะต้องรักษาระยะ 5 เมตรเอาไว้
5 เมตรเหรอวะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของความฝันมันคืออะไรกันแน่ มาจะได้สิ่งนี้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะไปจากชีวิตของเขาหรือเปล่า
ประโยชน์นี้น่าจะพูดเรื่องกับแฟนคลับเนาะพูดกับแฟนคลับ
ถึงวันนี้พี่ไม่พูดเรื่องนี้กับคุณ ยังไงคุณก็ต้องเลิกกับเขาอยู่ดี
ผมถึงได้บอกไงว่าเรื่องพี่กับไอเทมอะยังไงก็เป็นไปไม่ได้หรอก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ยอมเสียเพื่อน และจะไม่ยอมเสียพี่ไปเด็ดขาด
ความรักมันชนะเนาะ
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มีฉั
เสียงตุ้ย
น ถ้าไม่มีกันคงเท่ากับศูนย์ที่เราเดินทางมาพบกันผ่านกี่เรื่องราวหมื่นร้อยพันเธอเชื่อไหม
รักษาตัวเองให้ดีๆนะ ผมจะทำให้พี่เห็น
โอ้ย
ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิ
ว่าเราจะไม่เป็นไร
อบอุ่นอ่ะ
ญ ถูกกำหนดไว้ไม่ใช่บังเอิญ
Tempo the Series
ผมขอไปดูหนังที่ห้องพี่ได้ไหม
กล่องเดียวนะครับ ครับผม
<laughs> ผมขอไปดูหนังที่ห้องพี่ได้ไหม แต่ซื้อถุงยางจ้ะ จ้ะ <laughs> โอเคนะครับผมเรื่องราวนะเขาก็ให้เรื่องย่อมาประมาณหนึ่งนะฮะคือเรื่องของเทมโปเนาะชื่อเทมกับโปนะฮะโปก็คือน้องเอสของเรานะครับผมก็บอกว่าเพิ่งโดนเลิกกับแฟนเก่ามาแฟนเก่าชื่อเอิญนะเอิญเนี่ยยังไม่ได้เอิญเนี่ยใครเล่นนะ เอิญเขายังไม่เผยตัวนะครับว่าใครเป็นคนที่เล่นเป็นบทเอิญนะแฟนหนุ่มของเขานะฮะซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของโป้เลิกกันไปและโป้ก็รู้สึกว่าที่เลิกกันอ่ะเพราะสาเหตุว่าโป้ประสบความสำเร็จน้อยกว่าแฟนของเขานะครับผมทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตัวเองก็แบบว่าไปเจอคนนะฮะรู้สึกว่าถ้าเจอคน type นี้อีกจะไม่อยากเป็นแฟนละแล้วก็มาเห็นว่าตัวเทมเนี่ยเป็นคน type เดียวกันเลยคือนี่ไงประสบความสำเร็จแล้วจะเป็นไอดอลที่เกาหลีแล้วหรือต่างประเทศแล้วแล้วก็เลยเหมือนทิ้งวงไม่อยากทำวงแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคนที่มันประสบความสำเร็จกับคนอื่นแล้วก็ทิ้งคนอื่นอย่างเงี้ยก็เลยไม่ชอบความเป็นตัวของเทมนะฮะแต่พอต้องมาทำสารคดีให้กับวงวันนี้ก่อนที่จะอำลากันไปก่อนที่จะปิดวง Mars เนี่ยครับผมเราก็รู้สึกว่าพอเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกับตัวของเทมมากขึ้นก็เอ๊ะความเป็นมนุษย์ของเขาความเป็นตัวตนของเขามันไม่ใช่เหมือนที่เขาคิดนี่นะเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเห็นมันไม่ใช่อารมณ์เดียวกับตอนที่เจอกับเอิญหรือแฟนเก่าเขา ก็เลยรู้สึกหลงรักคนนี้มากขึ้น ก็คุยกันทุกวันนู่นนี่นั่น แล้วก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าความรู้สึกดีๆมันก็ก่อตัวขึ้นจนเหมือนที่เราเห็นใน trailer นะผมก็เห็นความรู้สึกดีๆมันก่อตัวขึ้น แต่ขณะเดียวกันเทมก็มีปัญหาเหมือนกัน เนื่องจากเพื่อนในวงคิดว่าเขาหักหลัง แล้วทุกคนก็กระจัดกระจายหายไปหมดเลย เราจะเห็นว่าอย่างฮงเนี่ยในบทเนี่ยตัวฮงเนี่ยก็จะเป็นบทของตัวดีแลนเขาก็จะไปเป็นนักร้องฮิปฮอปไปเป็นนักร้องเหมือนฮิปฮอปตามแบบงานต่างๆอย่างที่ว่าอีเวนต์เนาะ แล้วตัวของเทมก็ต้องไปเอาตัวฮงกลับมา หรือว่าจะเป็นตัวของเลโก้เองเนี่ยเลโก้เนี่ยก็จะมีบทคือตัวน้องนาโนเขาก็จะเหมือนมีปัญหาอะไรของเขาเนี่ยแหละ เป็นปัญหาที่เหมือนกับเป็นปัญหาเกี่ยวกับปมในชีวิตเขา แล้วตัวของ โป้กับเทมก็เข้าไปช่วยแล้วก็ดึงน้องคนนี้กลับมากับอีกคนนึงที่เป็นที่ปรึกษาชั้นดีในเรื่องความรักเลยนะฮะนั่นคือตุ้ยนะฮะตุ้ยในเรื่องนี้คือเปปเปอร์ก็คือเป็นคนที่เหมือนกับแบบให้ปรึกษาเรื่องความรักคุยกันแบบนี้นะเว้ยแกต้องรักษาระยะห่างนะเว้ยนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งตัวเปปเปอร์เองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เหมือนน่าจะดึงกลับมาง่ายสุดเนาะอีกคนนึงเนี่ยเหมือนจะต้องเป็นหน้าที่ของตัวของพี่โป้ก็ไม่รู้นะฮะผมนั่นก็คือน้องนัทนะฮะซึ่งน้องนัทเนี่ยก็คือว่าในบทเนี่ยจะชื่อว่าจุน ซึ่งจะเห็นว่าตัวของโป้เนี่ยเข้าไปแบบว่าพยายามให้จุนกลับมาโดยการที่ตัวเองเข้าไปหาจุนแทน แล้วเราก็จะเห็นว่ามีการพูดคุยกัน ซึ่งถ้าพอดูบริบทโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแต่ละคน4คนการที่จะไปเอากลับมารวมวงกันใหม่เนี่ยน่าจะต้องแก้ปัญหาชีวิตของแต่ละคนนะฮะให้มันคลายซึ่งแต่ละคนก็จะมีความฝันไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะเป็นไอดอลเพราะว่าตัวเองอยากจะทำเพื่อที่บ้านหรือทำเพื่อครอบครัวทำให้เห็นที่บ้านเห็นความสำเร็จ กับอีกคนนึงอยากจะเป็นไอดอลเพราะว่าตัวเองอยากจะรักใครสักคนหนึ่งอาจจะชอบใครสักคนหนึ่งถึงมาอยู่ในจุดนี้ หรือตัวเองอยากจะเป็นไอดอลเพราะตัวเอง มีความฝันอะไรบางอย่างที่อยากจะมีหน้าที่ในจุดจุดหนึ่งไม่เหมือนคนอื่น หรือตัวเองอยากจะเป็นหรือตัวเองอยากจะเลิกกับวงก็ได้ เพราะว่าตัวเองก็มีแฟนเหมือนกัน ใครจะไปรู้นะครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละอันแต่ละ moment แต่ละคนน่าจะมีสาเหตุที่แตกต่างกัน ซึ่งถ้าให้เราลองเดานะ แต่ละคนน่ะก็น่าจะมีแบบบางคนเหมือนกันที่อาจจะยินดีกับการที่ตัวของการเลิกวงก็ได้ แบบฉันโอเคกับการที่วงมันเลิก เพราะว่าฉันอาจจะมีความรักก็ได้ เพราะถ้ามีความรักต้องเลิกวงถูกป่ะหรือว่าคนที่เป็นไอดอลแล้วมีความรักไม่ได้ ฉันอยากจะมีความรัก ฉันอาจจะอยากเลิกวงก็ได้ ซึ่งคนนั้นอาจจะไม่ใช่เทมก็ได้ถูกป่ะอาจจะมีคนอื่นที่มีความรักในเรื่องก็ได้ ซึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ อาจจะเป็นตัวละครใครสักคนหนึ่ง ซึ่งดูทรงอาจจะเป็นตุ้ยหรือนัทก็ได้ แล้วถ้าจะมีมือที่3สักคนหนึ่งล่ะ หรือคนที่มาแอบชอบพี่โป้อีกสักคนหนึ่งเพราะทำสารคดีเนาะ มันก็คงไม่ใช่แค่โป้ที่ชอบเทมแต่คงจะมีใครที่มาชอบโป้เหมือนกัน ก็อาจจะมีคนในวงอีกสักคนหนึ่งที่มาชอบโป้ก็ได้ ซึ่งอาจก็จะเป็นนัทหรือฮงอะไรอย่างงี้ก็ได้ไหมที่จะมาชอบโป้ได้ หรือมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่มาเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะมีการกลับมาของใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า และรวมถึงการที่ว่าตัวละครอย่างโป้ไม่สามารถจะรักเทมได้ด้วยความที่เทมจะเป็นไอดอลและเขาก็มีปลายทางของเขา แต่เทมจะพยายามรักษาทุกอย่างไว้มันจะเป็นไปได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันแล้วว่ามันน่าจะมีประเด็นเยอะด้วยความที่ภาพดีทวีสุขทำเนี่ยทีมภาพดีเป็นคนที่ทีมเขียนบทดีอยู่แล้ว แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีนิยายมาก่อนเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการเขียนบทขึ้นมานะฮะซึ่ง เราชอบประโยคที่เป็นภาษาไทยของเขามากเลยอะที่เหมือนกับแบบว่าหัวใจยิ่งใกล้ยิ่งหวั่นไหว something อะนะครับผมซึ่งว่าตรงเนี้ยน่ารักมากๆและอย่างหนึ่งคือเราว่านะครับผมตัวของซีรีส์เองนะจะมีความเป็นแบบ บทที่เข้มข้นในเรื่องของ storyline ของแต่ละคนเนี่ยนะฮะแต่ที่เรากังวลคืออะไรไหมเรารู้สึกว่าด้วยความที่ภาพดีทำซีรีส์วายมาหลายเรื่องแล้วประมาณ2เรื่องที่เห็นชัดๆก็คือบทกวีของปีแสง รวมถึงตัวของ ที่เป็นฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจริงจังกับบทไปหน่อยจริงจังกับบทจนรู้สึกว่ามันขาดความแบบ หวานหรือความเป็นแบบความเป็นซีรีส์วายมันขาดเสน่ห์ของตัวละครไปจนรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างจะจริงจังบทมันนำความแบบความเป็นเคมีของคนสองคน เราว่าตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่ตัวของทางภาพดียัง balance ตรงนี้ไม่ค่อยได้ทำให้เวลาเราดูซีรีส์วายของภาพดีรู้สึกว่ามันแบบจริงจังไปหน่อยมันเหมือนกับบางทีมันเหมือนขาดเสน่ห์บางอย่างไปฮะซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในซีรีส์นี้หรือเปล่านะเพราะว่า ตัวอย่างบางทีก็หลอกเราได้เพราะทุกก่อนหน้านี้ทั้งสองเรื่องก็ตัวอย่างก็หลอกเรามาแล้วนะครับผมแต่พอเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หวานหรือมันไม่ได้เห็นเหมือนที่เราภาพฝันในตัวอย่างมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่จริงจังไปหน่อยอะไรเงี้ย ก็อันนี้คือสิ่งที่กังวล กับที่เราไม่ต้องห่วงเลยนั่นคือเพลงประกอบนะครับผมเราได้ยินเพลงแรกขึ้นมาแล้วไม่รู้ชื่อเพลงอะไรแต่เสียงตุ้ยตุ้ยน่าจะร้องเพลงประกอบเพลงแรกที่เปิดขึ้นมาแต่มีวิลเลียมอยู่เนาะเดี๋ยวก็ต้องมีเพลงของวิลเลียมอีกนะครับผมซึ่งน่าจะเพราะมากๆเหมือนกันรวมถึงเพลงของคนอื่นๆในวงด้วยอาจจะเป็นเพลงของ LYKN นะฮะคิดว่าเรื่องนี้จะมีหลายเพลงเลยแหละและยิ่งมันเป็นนักร้องด้วยเนาะมันเป็นไอดอลอีกน่าจะมีเพลงใหม่ๆขึ้นมาเป็นกองเลยในซีรีส์เรื่องนี้อ่ะก็ต้องรอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงนะกับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็เริ่มวันตอนแรกวันที่ 13 ธันวาคมนะครับผมทาง GMM 25 นะครับผมนั่นก็คือวันศุกร์มาแทน Kidnap the Series แต่ขอเว้น 2 อาทิตย์ก่อนละกัน เนื่องจากว่าน่าจะแบบตัดต่อไม่ทันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็อาทิตย์นี้จะมีอย่างอื่นมาคั่นแทนแล้วก็อาจจะมี EP 0 ในอาทิตย์ถัดไป แล้วค่อยเจอกันอีกวันที่ 13 ธันวาคมนะครับผมแล้วก็มีการย้อนหลัง 3 ทุ่มครึ่งที่ Netflix นะครับผมช่องทางเดียวกับตอน Kidnap เลยนะฮะก็ไปรอติดตามกันได้กับเรื่องนี้นะฮะ Tempo the Series นะครับผมหรือ Tempo Heart That Skip the Beat นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปติดตามกัน วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ใครอยากดูคนไหนบ้าง ใครอยากรอเคมีคู่ไหนบ้าง ลองพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะครับ วันนี้พี่ทำไปก่อนครับ บ๊ายบาย